ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับ พบรายการ DEAD IN GAMER กับผมเดชยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Naruto X Boruto Ninja Voltage กันด้วยนะครับ หลังจากที่ทางตัวเพจ Official Naruto X Boruto ของเรานะครับผมได้ปล่อยภาพพระอาทิตย์และพระจันทร์ออกมา บวกกับตัวของเนื้อหาในตัวเกมนะครับผมที่เป็นอีเวนต์ในปัจจุบันทางตัวของ Suppression นะครับผมอีเวนต์การต่อสู้แห่งตำนานหกวิถีนะครับการกำเนิดใหม่ของอินดราอาชูล่าและอุปกรณ์นินจาพระอาทิตย์พระจันทร์ของอินดรากับอาชูล่าเราก็สามารถคาดเดาได้เลยว่ามันจะเป็นตัวของอินดราและอาชูล่าแน่ๆที่จะมาใน 6 ปี Anniversary Part ที่ 3แต่กลายว่าโดนดัดหลังอย่างชัดเจนครับกับตัวละครที่ไม่คาดว่าจะมากับตัวของนารูโตะร่าง Light นะครับและซาสึเกะชาโดและแน่นอนครับในวันนี้เราจะมารีวิวนารูโตะอุซุมากิร่าง Six Paths Sage Mode Light ร่างผนึกคังุยะนะครับผม Re-kit 8 ดาว V1 ของตัวละครนะครับผมเปิดศักราชปี 2024 ต้นเดือนมกราคมของปี 2024 เลยนะครับผมจะมีความสามารถและอะไรยังไงบ้างเชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ เริ่มกันที่ ulti 8 ดาวกันก่อนครับกับในส่วนตัว ulti combo ทีม 7 นะครับ ulti นี้สามารถตัด buff ตายเกิดตัวละครที่โดนได้ครับและสร้างความเสียหายเป็น damage แบบ Full Area ไม่ว่าจะยืนตรงจุดไหนของ map ครับก็สามารถสร้างความเสียหายแบบเต็มพื้นที่ได้นะครับลด CP ตัวละครที่โดนเมื่อคุณใช้ ulti นี้ในการกันบ้านและติดสถานะใบ้กับ slow เอฟเฟกต์ระดับ large ลด ATK Defense ตัวละครที่โดนเอฟเฟกต์ระดับ large เช่นกันครับ ทำการเพิ่ม cooldown skill ระดับมหาศาลให้กับตัวละครที่โดนนะครับลด buff อมตะ 2 วิและเพิ่ม buff ATK ให้กับตนเองและเพื่อนร่วมทีมเอฟเฟกต์ระดับ large ครับได้รับ buff อมตะ 5 วิทำการ Recover CP จำนวนมหาศาล 1 ครั้งหลังจากคุณกดใช้งาน ulti นะครับ ได้รับ buff ประจำตัวละคร Awakening Six Paths Sage นะครับผม ทำการเพิ่ม damage ธาตุอาซูรี่และต้านธาตุอาซูรี่ที่เป็นธาตุพิเศษนะครับผม 10 หน่วยทุก 1 เลเวลสูงสุดที่เลเวล 15 คือ 150 หน่วยนะครับ เมื่อคุณอัพ ulti เป็นเลเวล 8 ผลเอฟเฟกต์ large จะกลายเป็น huge เพิ่ม cooldown skill มากยิ่งขึ้นให้กับตัวละครที่โดนทำการเพิ่ม buff boost gauge ให้กับทั้งตนเองและเพื่อนร่วมทีมครับเอฟเฟกต์ระดับ medium ได้รับ buff ลบล้าง damage 100% ตัวของนารูโตะร่าง Light นะครับจะไม่ได้รับ damage จากทั้ง ulti และก็ skill ทุกอย่างในเกมครับต่อให้จะเป็น ulti หรือ skill ที่ทะลุอมตะได้ก็ตามนะครับจนกว่าระยะเวลา buff จะหมดลงไปได้รับ buff อมตะจาก 5 วิจะกลายเป็น 10 วินะครับผมและเมื่อคุณอัพ ulti เป็นเลเวล 15 buff อมตะจาก 10 วิจะกลายเป็น 15 วิครับขยายระยะเวลา buff ลบล้าง damage ให้นานมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ในส่วนของตัว EX Effect ครับเมื่อคุณทำการเก็บเกรดแดงเต็มและทำการกดใช้งาน ulti damage ulti จะเพิ่มขึ้น 30% ครับผมทำการลด cooldown ulti ลง 50% และทำการติดสถานะใบ้ slow และเพิ่ม cooldown skill ระดับมหาศาลให้กับตัวละครที่โดนทะลุอมตะและกันสถานะได้ครับ ต่อมาเป็นในส่วนตัว Skill Limit Break ครับกับในส่วนตัว Six Path Shadow Clone Rasen นะครับสกิลนี้หากคุณกดในรูปแบบปกติครับตัวของนารูโตะจะเดินไปในทิศทางด้านหน้าทำการสร้างร่างแยกออกมาและปาดาวกระจายไปรอบทิศทางนะครับผมแต่หากว่าคุณทำการกด control ตัวละครไปด้วยขณะกดใช้งานนารูโตะจะเปลี่ยนจากการเดินธรรมดาเป็นการวิ่งแทนครับแล้วคุณสามารถควบคุมทิศทางที่ต้องการให้ตัวละครนั้นเดินไปได้ในระยะสั้นๆนะครับผม สกิลนี้ครับมีในส่วนตัว buff ความแม่นยำระดับสูงครับซึ่งสามารถตัด buff EVA Heal Plus ได้แต่หากว่าตัวละครมีในส่วนตัว buff อมตะที่มากกว่านะครับผมเราก็ไม่สามารถตัดในส่วนตัว EVA ออกได้ครับซึ่งจะเหมือนกับตัวของ Limit Break Naruto Final และ Sasuke Final ครับ สกิลนี้สามารถลด CP ตัวละครที่โดนได้เมื่อคุณใช้ในการกันบ้านลดต้านมึนงงเอฟเฟกต์ระดับ medium เพิ่ม cooldown สกิลให้กับตัวละครที่โดนครับเอฟเฟกต์ระดับ medium ทำการเพิ่มการตัด Recover HP ทำให้ตัวละคร Recover HP ได้น้อยลงนะครับเอฟเฟกต์ระดับ Large ตัด buff ตัวละครที่โดน เพิ่ม buff EVA ให้ทั้งตนเองและเพื่อนร่วมทีมครับเอฟเฟกต์ระดับ Large ได้รับ buff อมตะ เพิ่ม buff Defense ระดับ Large ครับผมทำการ Recover CP และ Recover HP จาก Max HP สูงสุด 10% ของตัวละครทุกครั้งที่คุณกดใช้งานสกิลนะครับ ลด cooldown สกิลลง 2 วินาทีเอฟเฟกต์ระดับ medium สกิลนี้จะแรงขึ้นเมื่อคุณมี buff ประจำตัวละคร Awaken Six Paths Sense นะครับผม เมื่อคุณอัพสกิลเป็นเลเวล 8 ผลเอฟเฟกต์ Large จะกลายเป็น Huge และ Medium จะกลายเป็น Large ครับทำการลด cooldown สกิลตัวละครลง 2 วิที่เลเวล 1-7 นะครับจะกลายเป็น 50%แทนที่เลเวล 8 ครับผม ทำการ Recover CP เพิ่มขึ้นครับที่สกิลเลเวล 8 และเพิ่มการ Recover HP มากยิ่งขึ้นเมื่อคุณกดใช้งานนะครับ ในส่วนตัว buff Defense ระดับ Huge นั้นไม่สามารถโดนลบล้างหรือว่าโดนตัดออกได้นะครับผมและลดต้านใบกับ slow เอฟเฟกต์ระดับ medium ที่สกิลเลเวล 8 ครับ เพิ่ม buff Movement Speed ให้กับทั้งตนเองและเพื่อนร่วมทีมเอฟเฟกต์ระดับ Small นะครับ ทำการลด damage ที่ตัวละครได้รับลง 30% เมื่อคุณอัพสกิลเป็นเลเวล 15 ผล EVA ระดับ Huge จะกลายเป็น Huge Plus ครับได้ในส่วนตัว buff หลบเทพของตัวละครให้กับทั้งตนเองและเพื่อนร่วมทีมครับ ทำการ Recover HP มากยิ่งขึ้นที่สกิลเลเวล 15 และลด damage 30% จะกลายเป็น 40% แทนครับผม ในส่วนของตัวผล Limit Break ครับ เมื่อคุณทำการ Limit Break บวก1 cooldown จาก 8 จะเหลือ 5 วิ ลดอมตะ 4 วิ และลดระยะเวลา buff ลด damage ตัวละครลง 5 วิครับผม เพิ่มการต้านมึนงง ช็อต มืดบอด พิษ ใบ้ slow และ overtime เอฟเฟกต์ระดับ small ครับ ให้กับตัวละคร 10% สร้างความเสียหายกับตัวละครสายสีเขียวบวก 10%ครับ ในส่วนตัว Limit Break บวก 2 ลดอมตะ 4 วิเหมือนเดิม เพิ่มในส่วนของการลดการสถานะเป็น 15 วิครับผม สร้างความเสียหายกับตัวละครสายสีเขียวจาก 10%จะกลายเป็น 30%ครับ ในส่วนตัว Limit Break บวก 3 ครับ ลดอมตะจาก 4 วิจะกลายเป็น 8 วิ ลดการสถานะ 15 วิจะกลายเป็น 25 วิครับ ลดระยะเวลา buff ตัวละครจาก 5 วิจะกลายเป็น 10 วิ และเพิ่มในส่วนของการต้านสถานะจาก small จะกลายเป็น medium ครับผม ตัวของนารูโตะมี passive พิเศษที่ในส่วนตัว Limit Break บวก3ครับ เมื่อตัวของนารูโตะนะครับใกล้จะตายและมี HP นะครับผมอยู่ที่ 20%หรือต่ำกว่านั้น เอฟเฟกต์นี้จึงจะทำงาน ตัวนารูโตะจะได้ในส่วนตัว boost เกจ ulti นะครับผมเต็ม 100%เลย และทำการ Recover HP CP จำนวนมหาศาล 1 ครั้งให้กับตัวละคร เอฟเฟกต์นี้มีผล 1 ครั้งต่อ 1 เกมเท่านั้นนะครับผม เช่นหากคุณไปบุกบ้านก็จะมีผลแค่ 1 ครั้ง หากคุณเอาตัวละครมากันบ้านก็จะมีผลแค่ครั้งเดียวเช่นกันครับ หรือแม้กระทั่งการเล่นตีบอสและกิจกรรมทุกอย่าง ก็จะมีผลต่อ 1 ครั้งต่อการเล่น 1 รอบเท่านั้นนะครับ สกิล4ดาวสกิลสุดท้ายครับกับในส่วนตัว Shadow Clone Super Type Base Rasen Shuriken ครับ สกิลนี้สามารถลด CP ตัวละครที่โดนได้เมื่อคุณใช้ในการกันบ้าน ติดมึนงง ใบ slow เอฟเฟกระดับ medium ครับ ติด Overtime ระดับ Small และเพิ่ม cooldown สกิลระดับ Small เช่นกันครับ ทำการตัดการ Recover HP เอฟเฟกระดับ Medium ทำการลดอมตะ 4 วิ ลดการสถานะ 10 วิ และลดระยะเวลา buff ลด damage ตัวละครลง 5 วิครับผม ได้รับ buff อมตะทั้งตนเองและเพื่อนร่วมทีม เพิ่ม buff ATK เอฟเฟกระดับ Large ครับ ได้รับ buff กันสถานะ ได้รับ buff Defense CP เอฟเฟกระดับ Medium สร้างความเสียหายเป็น damage area ทิ้งไว้หลังจากแอนิเมชันจบนะครับผม ทำการปลดกับดักในรัศมี damage ของตัวแอนิเมชันสกิลและเพิ่ม damage ให้กับสกิลนี้มากยิ่งขึ้น เมื่อคุณมี buff ประจำตัวขณะกดใช้งาน ทำการทวีคูณ damage เมื่อคุณมี buff กันสถานะอยู่ขณะกดใช้งานสกิล สกิลก็จะแรงมากยิ่งขึ้นอีกเช่นกันครับ เมื่อคุณอัพสกิลเป็นเลเวล 8 ผลเอฟเฟกต์ large จะกลายเป็น huge medium จะกลายเป็น large และ small จะกลายเป็น medium ครับ เพิ่มในส่วนตัวระยะเวลา buff กันสถานะ เพิ่มในส่วนตัว buff ความแม่นยำเอฟเฟกต์ระดับ medium ครับ ในส่วนตัว buff ATK ระดับ huge ที่เลเวล 8 นั้นไม่สามารถโดนลบล้าง หรือว่าโดนตัดออกได้นั่นเองครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในส่วนตัวการรีวิวความสามารถเอฟเฟกของตัวสกิล Naruto Six Paths Sage Mode Light Re-kit 8 ดาว ของตัวละคร V1 นะครับผม ก็นะครับในส่วนตัวโตไลท์นะครับสรุปโดยรวมคือมันเป็นตัวละครกันบ้านโดยสมบูรณ์นะครับผมแต่เดิมทีโตไลท์ที่มาตอน 3 ปี Anniversary ก็เป็นตัวละครกันบ้านเริ่มต้นอยู่แล้วนะครับผมและไม่ว่าจะ re-kit กี่รอบครับมีแค่ช่วงตอน 7 ดาว V2 นะครับที่เหมือนกับว่ามันพยายามจะดันให้นารูโตะไปบุกบ้าน แต่มันดันเสือกไม่ใส่ buff วิ่งไวให้กับนารูโตะนะครับมันเลยกลายเป็นว่าตัวของโตะดันไม่สามารถจะทำอะไรได้เลยใน re-kit รอบนั้นนอกจากแค่ตีบอสนะครับผมแล้วก็เป็นเพียงแค่ตัวตี all out ที่ได้เท่านั้นเอง ส่วนเรื่องของพอมาในยุคปี 2023 มันก็กลายเป็นตัวละครที่ดี เนื่องจากมันสามารถเอา follow skill ไปให้คนอื่นใช้ได้นะครับผม โดยรวมทั้งหมดครับ คือนารูโตะเป็นตัวละครประเภทที่ใช้ในส่วนของการ Sub Damage Area นะครับก็คือใช้ในการติดสถานะทั่วทั้งบ้านเลย อย่างที่คุณได้ฟังนะครับผมว่าตัวของ Limit Break โตมันสามารถติดทั้งไอ้ลดต้านมึนงง และลดต้านใบได้ในเวลาเดียวกันครับ ซึ่งความสามารถจะเหมือนในส่วนของตัวโตร่าง KOM เลย ซึ่งโต KOM จะเป็นการคำรามแทน ขออภัย แล้วก็ส่วนของโตจะเป็น Damage Area แทน ซึ่งผมคิดว่าของโต Light ตัวนี้มันมีประสิทธิภาพมากกว่า คนที่จะสุ่มโต Light ตัวนี้นะครับ ต้องเป็นในกรณีของคนที่ต้องการตัวกันบ้านเท่านั้น ย้ำว่าในกรณีของการที่คุณอยากเอาโตไปบุกบ้านนะครับผมก็อาจจะไม่ได้แนะนำขนาดนั้น ปัญหาของมันคือเรื่องของการจบบ้านนะครับ การที่คุณกด Limit Break วิ่งเข้าไปนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเสี่ยงตายได้ค่อนข้างสูง หรือนะครับผม ถ้าคุณจะปาเป็น Damage Area ทิ้งไว้นะครับผมด้วยตัวของสกิล4ดาว แล้วก็ใช้สกิลวิ่งอ้อมไปด้านข้าง มันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ แต่ผมก็ไม่รับประกันว่าถ้าเกิดคุณเจอตัวของโต Final คำรามทีเดียวอมตะหายนะครับผม แล้วคุณโดนสวนสกิลขึ้นมาก็ยากอีกนิดนึงนะครับผม เพราะว่ามันจะดีกว่าในส่วนของตัวฝั่งกินะครับ หรือว่าตัวของโตเดอะลาสที่มันมีเรื่องของการต้าน knockback นะครับ ซึ่งตัวของโตไลท์ไม่มีประสิทธิภาพของมันครับถูกทำมาเพื่อใช้ในการกันบ้านโดยสมบูรณ์นะครับผม สรุปความสามารถของโตนะครับ1คือโตมีลบล้าง damage 100%ที่ตัวของ ulti ครับ2คือมีอมตะ 15 วิให้ด้วยนะครับ ซึ่งก็ให้ครบทั้ง 2 อย่างเลย มีในส่วนตัว buff EVA Heal Plus ครับ จากสกิลเลเวล 15 นะครับ Limit Break สูงสุดตอนนี้คือเลเวล 15 แล้วนะครับผม ซึ่งจะได้ EVA Heal ทันทีเลยนะครับผมให้กับทั้งตนเองและเพื่อนร่วมทีม โดยที่คุณไม่ต้องรอถึงบวก 3 นะครับ โตนะครับในส่วนตัวบวก 3 เนี่ย มันเป็นการ save ขั้นสูงมากๆนะครับผม โต ulti ตัดตายเกิดได้ครับผม แล้วก็เรื่องของการ save ชีวิตครับ Limit Break บวก 3 ของโตนะครับผม เมื่อสมมุติว่าคุณใกล้จะตายนะครับ แล้วโตมี HP อยู่ที่ 20%หรือต่ำกว่านะครับทันทีนะครับผมเอฟเฟกจะทำงาน 1 buff อมตะจะทำการลบล้างทุกอย่างออกไปนะครับในส่วนตัวผลสถานะผิดปกติ โตก็คือจะมีแบบว่าเหมือนกับช่วงเวลาเพียงแค่เสี้ยววิครับ 1-2 วิที่คุณจะ เกือบตายนะครับ แต่ว่าคุณจะโดนแบบว่าโดน buff healing ขึ้นมาปีกขึ้นนะครับผมแปลว่าโอ้2วินาทีมีค่านะครับผม1 boost gauge คุณจะเต็มทันทีครับ2ครับ HP และ CP จะโดนเด้งขึ้นมาจำนวนมหาศาล ซึ่งโดยปกติถ้าเกิดคิดตามเปอร์เซ็นต์ก็คือ 50%ของตัวละครนะครับผม ก็คือเลือดคุณจะเด้งขึ้นมาครึ่งหลอด CP ก็จะกลับขึ้นมาครึ่งหลอดด้วยเช่นกัน และ boost gauge คุณเต็มนะครับ ถ้า cooldown ulti คุณไม่ติดนะครับ คุณกด ulti สวนได้ คุณได้ลบล้าง damage คุณสู้ต่อได้ครับ นั่นคือในกรณีของการบุก แต่อย่าลืมว่ามันก็คือในกรณีของการกันด้วยนะครับผม เอฟเฟกนี้จะทำงานอัตโนมัติทันที เมื่อโตโดน ulti ตายนะครับผม ซึ่งหมายความว่าโตไลท์นะครับ จะไม่ตายจากการโดนฆ่าด้วย ulti ในครั้งเดียวนะครับผม คุณเจอแบริออน ulti พุ่งเข้าบ้านมา เจอตัวของโตเดอะลาสเกตเดอะลาส ulti แหกบ้าน ง่ายๆครับ ตัวของโตไลท์ตัวนี้เป็นตัวละครที่ถูกทำมาแก้ในกรณีของเกตเดอะลาส ulti แหกบ้าน หรือเกตชาโด ulti แหกบ้านครับผม หรือไม่จะเป็นตัวของ damage area จากตัวของโตเดอะลาสและเกต Final หรืออะไรก็ตามครับผม ในหลาย ๆ กรณีสุดท้ายก็คือ Limit Break บวก 3 ของโตไลท์การันตีว่าคุณจะไม่ตายจากการโดน ulti ของตัวละครครับ แต่ save ได้แค่ 1 ครั้งต่อ 1 แมตช์เท่านั้นนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการที่คุณเอาตัวละครไปกันบ้าน และตัวละครจะกด ulti ทันที คือมันเป็นการรับประกันเลยว่าตัวละครคุณจะได้กด ulti ครับ ตัวละครคุณจะได้เฉิดฉาย จะได้ซับเพื่อนและจะได้เล่นครับ โตมีการอมตะให้เพื่อน มีการซับ EVA Heal ให้เพื่อนครับผม ยื้อเวลาได้ครับ เสียอย่างเดียวคือโตไม่มีต้าน knockback ครับผม ซึ่งตอนนี้ก็เป็นอะไรที่ผมคิดว่ามันน่าจะมีมาให้นะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม แล้วก็ในกรณีของการที่ไม่แนะนำให้เอาไปบุกเพราะว่า buff ประจำตัวละครของโตมันอยู่ที่ตัวของ ulti เท่านั้นครับ ถึงโตจะเป็นตัวสีม่วงและมี damage ในตัวอยู่บ้าง แต่ว่าโดยรวมแล้วยังไง มันทางที่ดีที่สุดคือตัวละครต้องเก่งด้วย skill ด้วยตัวของมันเอง และแรงด้วยตัวของ skill ของตัวมันเองนะครับผม ส่วนตัวผมผมจะสุ่มโตะอยู่นะ ผมจะเอาบวก3มากันบ้านในเพราะว่าผมเป็นคนที่ เดินเกมตาม meta ตลอดครับไม่ว่าจะเป็นในกรณีของการบุกหรือกันนะครับผมผมเก็บอยู่แล้ว แต่ว่าถามว่ามันจะออกให้ผมไหมอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าผมไม่ซีเรียสแล้ว ผมหมดกับโตเกตลาสไป 20,000 แล้วผมพอแล้วนะครับผมถ้าตัวนี้มันจะออกให้ผม ผมก็ยินดีจะปั้นมัน ถ้ามันไม่ออกมาผมก็ไม่เอานะครับผม และก็ตัวของ skill Limit Break บวก3นี้มีผลกับเอฟเฟกทุกอย่างของตัวของโตเลยนะครับผม คืองี้ตัวของโตไลท์ครับมันเป็นตัวละคร 7 ดาวยุคเริ่มต้นที่เอฟเฟกจาก limit จาก Link Board part 2มันไม่ใช่การต้านสถานะ มันเป็นการที่ว่าเมื่อโตมีเลือดต่ำกว่า 75%โตจะ ulti อัตโนมัติ และมีผลกับทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็น ulti เก่า ulti ใหม่นะครับผมหรือ ulti ในปัจจุบันที่ใช้อยู่ก็ตามนะครับผมเพราะงั้นก็คือโตมีการ save 2ชั้นเลย เมื่อโตใกล้ตายในรอบแรกครับโตจะกด ulti และเมื่อโตโดน ulti เข้าไปนะครับและเลือดต่ำกว่า 20%โตจะไม่ตายนะครับผมและก็จะได้ ulti รอบที่ 2หรือก็คือหากคุณเอาโตไลท์ไปกันบ้านไม่ว่าจะเป็นในกรณีบ้านนอกที่มันคิดว่าจะโดน ulti ดอกเดียวตาย หรือจะเอาเป็นบ้านในที่คิดว่าจะโดน ulti แหกบ้านทีเดียวตาย โตจะไม่ตายครับ ถ้าคุณมีบวก3นะครับผมการ save ชีวิตแบบ 100%ผมไม่รู้ว่า buff อมตะที่มันให้จาก Limit Break บวก3เนี่ยให้เท่ากันกับ buff จาก skill เลย หรือให้แบบมากกว่านะครับผมถ้ามันให้ 5 วิเท่ากันกับ buff จาก skill โดยปกติ ulti ตัดตายเกิดและ ulti ทะลุอมตะทุกตัวในเกมนี้ ไม่มีใครที่สามารถฆ่าโตไลท์ตายใน one shot ได้ครับผมไม่ว่าจะเป็นโตเดอะลาสเกเดอะลาสนะครับผมโตไฟนอลเกตไฟนอลนะครับไม่มีครับผมมีแค่ตัวเดียวในเกมที่มีโอกาสจะฆ่าโตไลท์คา Limit Break บวก3ได้คือแบริออน ulti 7 ดาว V1 ที่ตัดอมตะได้ 6 วินะครับผมเพราะฉะนั้นในกรณีปัจจุบันครับไม่มีใครเอาแบริออน ulti V1 นะครับมาบุกมากสุดก็คือกัน ถ้าเกิดในกรณีที่ดวงซวยที่สุดจริงๆ คุณมีโตเดไลท์คุณมีโตไลท์บวก3นะครับไปบุกบ้านเจอแบริออนเสือกฆ่ามันไม่ตาย มัน ulti 7 ดาว V1 ulti สวนมาปัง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  คุณโดนแบบ save ชีวิตทำงานละแบรีออนต่อยดอกสุดท้ายมาอ้าว buff มันไม่พอดีกันปังนะครับผมนั่นแหละครับคุณจะตายถ้าเกิดคุณเจอกรณีแบบนั้นแต่นอกเหนือจากนั้นครับ ulti ที่ทะลุอมตะได้ทุกตัวในเกมไม่ว่าจะเป็นโบรูโตะคาวากิโต Final เก Final โตเกเดลัสไม่มีใครที่สามารถฆ่าโตไลท์ one shot ได้อีกต่อไปแล้วนะครับในเกมนะตอนนี้หรือก็คือโตไลท์คือสุดยอดตัวละครกันบ้านในที่มีประสิทธิภาพมากคุณอาจจะมองว่าเอ้ยกันบ้านนอกสิมันยื้อเวลาได้ดีนะโตมันจะลบล้าง damage แต่อย่าคิดอย่างนั้นครับคิดว่าดูซะโตมีการเพิ่ม EVA Heal Plus ได้มันคือตัวละครที่ถูกทำมาเพื่อทดแทนตัวละครเพิ่ม EVA Heal ในแต่ละเดือนที่ผ่านมาของทั้งปีเลยครับชิซุยตัวของโตรุ่น 7 นะครับมินาโตะนะครับผมตกเลยนะเจอโตะตัวนี้เข้าไปอย่าลืมครับโตะเป็น skill damage area ทุก skill ครับผมขัดศัตรูดูดศัตรูลดต้านใบลดต้านมึน คือตายสถานเดียวนะครับผมและนี่คือโตะครับ บอกเลยครับว่าเดือนมกรามันจะเป็นสุดยอดตัวละครที่จะครอง meta ในแต่ละปีมันก็ผัดกันไปครับบางปีก็เป็นตัวละครบุกบ้านแต่ปีนี้ครับผมในปี 2024 ที่จะมาในอีกไม่กี่วันนี้นะครับผมนารูโตะตัวเปิดศักราชปี 2024 ตัวละครเดือนมกราตัวแรกของปีและเป็นเทพ meta กันบ้านเหมือนรุ่น 7 เป๊ะๆเลยครับเหมือนกันเป๊ะเลยแค่ในกรณีบุกบ้านถ้าเกิดเทียบกันนะครับรุ่น 7 จะทำได้ดีกว่าในปีที่ผ่านมาแต่ว่าตัวของตัวไลท์นะครับผมมันจะทำได้ดีมากกว่ารุ่น 7 แบบถึงที่สุดเลยในกรณีของการกันบ้านในปัจจุบันเพราะมี save ชีวิตมี sup ให้เพื่อนทั้งอมตะและหลบเทพนะครับผม damage area แบบตัดสถานะนะครับผมผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วผมขายให้แบบเต็มที่เลยว่าโตไลท์เก่งมากนะครับในเรื่องของการกันบ้านถ้าคุณมอง meta แค่บุกบ้านแน่นอนครับมันแทบจะเป็นหนึ่งในตัวละครท้ายๆตารางเลยของการบุกเทียบกับตัวของแบบโต The Last เก The Last เก Shadow ถ้าเกิดเทียบนะครับโตไลท์ตัวเนี้ยจะอยู่ที่ประมาณอันดับ 3 อันดับ 4 ของตัวบุกบ้านถ้าเกิดเทียบกับไอตัวอื่นๆในครบรอบปีของรอบนี้นะแต่ว่า ถ้าเทียบเรื่องการกันบ้านนะครับตอนนี้ถ้าเทียบระหว่างตัวของเก ชาเก The Last กับโต The Last ตอนนี้โต The Last เป็นตัวละครกันบ้านที่ดีแทบจะที่สุดในเกมณปัจจุบันเทียบเคียงกับโต Final ครับโต Final ตัดสถานะทุกอย่างทั้ง map ส่วนตัวของโตไลท์นะครับผมมี save knockback save ชีวิตนะครับผมแล้ว ulti damage full area เมื่อคุณเอาโตไลท์กับโต Final ไว้บ้านใน ความชิบหายจะบังเกิดครับกับผู้ที่มาบุกนั่นแหละครับผมขายให้เต็มที่แล้วเพราะว่าส่วนตัวผมอวยมากกับเรื่องของการกันบ้านนะครับผมเนาะเพราะบุกบ้านเนี่ยมันก็มีเก่งมาเรื่อยๆทุกตลอดครับผมเพราะงั้นการกันบ้านมันมีประสิทธิภาพให้เราหน้าไขว่คว้านะครับผม ประมาณนี้กับตัวของตัวไลท์ครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าและซีนไปสำหรับใครที่ต้องการจะสุ่มครับคือในกรณีของคนที่ต้องการกันบ้านเท่านั้นใครที่มีตัวบุกบ้านอย่างโต The Last หรือเกต The Last อยู่แล้วไม่จำเป็นต้องสุ่มนะครับแต่อย่างที่ผมเคยบอกครับว่าโตไอเกต The Last นั้นนะครับผม มันเหมือนกับคาวากิ คือมันมีโอกาสตก meta ไวมากนะครับ และแน่นอนครับ ใครที่ทำโตะ life บวก3แล้วคุณเอาเกตเดอะลัสไปบุกบ้านนะครับ คุณจะตายจากมัน <laughs> ใช่ครับ โตะเดอะละเกตเดอะลัสตอนนี้ปัจจุบันถ้าเจอโตะ life บวก3มันตก meta แล้วครับ